ไม่เรียนแบบบิลเกตอะไรอย่างงี้หรอ ก็คือกูก็ไม่ genius แบบเขา แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีใครมารู้ไงว่า
อืม
process ก่อนเรียนเก่งอ่ะมันก็มีเรียนรู้เกิดขึ้นเขาก็เลยกลายเป็นเด็กเรียนไม่เก่งหรอ
อืม
แต่เพื่อนเราที่แบบไปหาไปสังสรรค์แล้วเขาก็ไปเรียนรู้เรียนรู้สังคม
เรียนไม่เก่งแต่เรียนรู้ได้ดีนะ จะดีลกับพ่อแม่ยังไง เจ้าคิดเจ้าแคสรายการที่จะมาสำรวจความคิดวันละนิดให้คุณฟัง เคยไหมคะที่เราโตมากับประโยคบอกเล่าว่าเรียนให้เก่งๆนะลูก เราจะได้มีโอกาสดีๆในชีวิต เราจะได้ทำคะแนนได้ดีๆ เราจะได้เข้ามหาลัยดีๆ เราอยากมาชวนคิดให้คุณฟังค่ะว่าเรียนเก่งกับเรียนรู้เนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วเด็กเรียนเก่งกับเด็กเรียนรู้คือเด็กคนเดียวกันไหม คือวันนี้จะต้องมีเกสคนนี้มาด้วยเหตุผลว่าคนบ้าอะไรห้องคิงหมื่นสมัยที่ผ่านมานึกออกปะเรียนมหาลัยก็ได้เกียรตินิยมเหรียญทอง แล้วก็พอจบออกมาแล้วทำงานประกวด แม่งก็ยังชนะอันดับประเทศอีกสองปีซ้อน คนบ้าอะไรมันใช้ชีวิตแม่งเก่งขนาดนั้น
ไม่จะเรียกว่าเป็นคนชอบเรียนเฉยๆไม่ได้เรียนเก่งแต่ว่าชอบเรียน คือไม่อยากให้ใช้ว่าเอออยู่ห้องคิงแล้วมันจะต้องเก่งขนาดนั้นเพราะว่าถ้าถ้าอยู่ในวงการห้องคิงจริงๆอ่ะห้องคิงก็จะมีเวลที่ฉลาดเวอร์กับห้องคิงที่แบบปลายแถวของห้องคิง
ห้องคิงหมื่นสมัยที่ที่เรียนมามันน่าจะไม่ได้ฟุกปะ
มันก็มันเกิดจากความตั้งใจกับความขยันหรือว่าแบบรู้ว่าเฮ้ยทำประมาณนี้แล้วมันน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราจับ trick ของการเรียนได้อะมันก็มันก็อยู่ห้องที่แบบเก่งๆได้อะไรอย่างนี้
จับทริคการให้คะแนนของครูป่ะไม่ได้จับทริคให้ให้
ใช่
ให้ได้
ก็ประมาณนั้น
ให้เรียนเก่งหมายถึงว่าให้เรียนรู้ได้ไม่ได้เรียนเพื่อที่อยากจะให้ตัวเองฉลาดขนาดนั้นคือเรียนเพื่อคะแนน
ใช่คือมันจะบอกว่าด้วยความที่เราอยู่การศึกษาไทยมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วเป็นเด็กที่แบบอ่ะสภาพแวดล้อมก็ทุกคนก็เรียนภาษาเรียนเวอร์ชันไทยหมดไม่ได้มีใครเรียนอินเตอร์อยู่รอบข้างนะวัยเด็กอะเนาะเราก็จะรู้สึกว่าจะเรียนยังไงให้มันแบบให้มันดีเราก็พยายามดูว่าเฮ้ยอาจารย์เขาจะชอบให้เราทำแบบไหนแล้วกัน
อืม เออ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 
อย่างเช่นบางวิชาสมัยเด็กนะย้อนคิดย้อนกลับไป
เออเออ
ก็รู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติว่าอย่างวิชาบางวิชาแบบวิชาอะไรวะชีวะอะไรเงี้ยบางทีอะคะแนนสอบอะตอนเด็กอะเขาอาจารย์เขาทุกคนถ้าแบบเด็กๆก็น่าจะรู้เขาจะแจกแจงมาเลยว่าในคอร์ส syllabus เรียนอะมีคะแนนวิชาเกี่ยวกับคะแนนสอบกี่เปอร์เซ็นต์คะแนนทำการบ้านกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งทุกคนที่เป็นเด็กห้องเราอะที่บอกว่าบอกว่าเด็กห้องคิงอะคือทุกคนอะคะแนนเก็บอะมันเอาเต็มกันหมดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นคะแนนที่แบบเหมือนอาจารย์เขาแถมมาแล้วอะทำไมไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกไหมื
เออ อ๋อ อ
ส่วนคะแนนที่ตัดกันคะแนนสอบอะมันจะอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองถ้าจะดูดีๆแล้วอะ
ม คะแนนสอบคือสอบ
ในยุคเรานะ
สอบกลางภาคกับสอบปลายภาคถูกป่ะ
ใช่ผสมกันก็แบบสัดส่วนสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินเนี้ย ซึ่งแบบเราถ้าเรามองแล้วว่าเหมือนกับเวลาเราเรียนก็ต้องมีสถิติในการเรียนใช่ป่ะว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำการบ้านครบ
เออเออเออ
คะแนนเขาให้เก็บอะไรในห้องอ่ะเราทำให้มันแบบเต็มที่ระหว่างเรียนตลอดทางอ่ะมันก็คืออย่างน้อยอ่ะสมมติเราบอกว่าคะแนนสอบยี่สิบนอกนั้นเป็นแปดสิบเป็นคะแนนในเก็บในห้องคะแนนจิตพิสัยอะไรก็แล้วแต่นะ
เออเออเออ
ถ้าเราเก็บตรงนั้นเกือบเต็มอ่ะอีกนิดเดียวเราก็คือ A แล้วแบบได้เกรดสี่แล้วนะซึ่งมันก็ถ้าทุกคนตั้งใจระหว่างทางเยอะๆมันก็ได้เกรดดีกันหมดอ่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อกี้ไอ้ทัศนคติที่บอกว่าโหนี่มันเป็นคะแนนแถมจากอาจารย์ทำไมจะไม่เอาไอ้ทัศนคติแบบนี้มันได้มาจากไหนวะกิฟ
อืม อืม ไม่เราอาจจะอยู่ในสิ่งที่คนรอบข้างเขาก็ทำกันแบบนี้มั้ง
สภาพแวดล้อมของเด็กห้องห้องคิง
ใช่ ห้องเออห้องต้นๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้กันหมดแหละ
เออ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 
จะสังเกตว่าเวลาสมัยเด็กย้อนไปเด็กที่นั่งแบบทำการบ้านเพื่อจะส่งให้ทันเวลาแล้วก็ทำทุกอย่างครบให้มัน
เออเออ
perfect อ่ะมันก็จะเป็นเด็กห้องต้นๆถูกปะเพราะว่าเด็กมันพวกเนี้ยเขาก็จะคือเราอยู่ในระบบไทยที่ให้คะแนนกับหรือให้ค่ากับเรื่องคะแนนเรื่องเกรดเฉลี่ยเรื่องเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ไง
เออ อืม
เราก็ถูกสั่งสอนมาว่าฉันต้องทำเกรดให้มันดีเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะพูฟเราได้ว่าเอ้ย
อืม
คุณอะเป็นเด็กที่แบบตั้งใจเรียนพ่อแม่ภูมิใจนะอะไรเงี้ยมันเป็นค่านิยมของคนไทยอะ
เออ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 
เออเราก็ต้องทำแล้วซึ่งตอนนั้นจะบอกว่าฉันจะฉีกตัวเองว่าฉันไม่เรียนแล้วฉันไปทำธุรกิจทำอะไรแบบไม่เรียนแบบบิลเกตอะไรอย่างเงี้ยหรอก็คือกูก็ไม่ genius แบบเขา กูเลยต้องเดินตามคันคันรองคองทำไปก่อน
คันลองที่ที่เขาที่เขาบอกว่าอันเนี้ยแหละปลอดภัยและอันเนี้ยดีเดี๋ยวจะได้เข้ามหาลัยด
เออ ใช่เพราะเราก็เราเป็นคนส่วนมากในโลกใบนี้ไง
ี
เราก็เลยต้องเดินตาม pattern ที่เขาวางไว้
ๆเออ
เราก็แค่ทำตามนี้ ถ้าเรามีความ genius เราก็คงเป็นเขาไปแล้ว เป็นคนที่เก่งแล้วแบบระดับโลกไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่ใช่
เออเออเออ
เราแค่ทำตรงนี้ให้มันดีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นคือจากการเดินเดินจากมปลายการเป็นเด็กขยันและรับผิดชอบเลยทำให้เก็บเกรดระหว่างทางได้ดี
อืม ใช่เราเก็บคะแนน
แล้วก็ไปเก็บคะแนนตอนปลายอีกนิดเดียวมันก็ A แล้วมันก็เลยทำให้ A มาตลอดแล้วก็อยู่ห้องคิงมาตลอดจนจากห้องคิงไม่มี
จริง
gifted มันก็ไปอยู่ gifted ด้วยแล้วพอเข้ามหาลัย
อ่าฮะ
เข้ามหาลัยคือเราได้เว้ย ไม่มีใคร ไม่มีใครอยากขึ้น present ข้างๆเลยเพราะว่า งานดีมากแล้วงานมาเต็มตลอดแล้วคะแนนก็ดีมาตลอดจนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกต่างหากอย่างเงี้ยมันก็ได้มาจากพื้นฐานตอนเรียนมปลาย ใช่ไหม
ใช่มันเป็นมันก็เรื่องเดิมเพราะว่า pattern ของที่เราเห็นมามันก็จะกลายเป็นคะแนนเก็บอย่างที่เราเรียนมาด้วยกันเนาะคะแนนเก็บโปรเจกต์เขาก็จะมีเก็บระหว่างทางยิบย่อยอย่างเราเรียนถาปัตย์กันนะแทบจะไม่มีคะแนนสอบเลยมั้ง
อืม คะแนนสอบก็คือดูความคืบหน้าระหว่างทางว่าทำอะไรมา
ใช่ปะ น้อย เออก็คือ Final Project หรืออะไรที่แบบมันเป็นแค่ตัวสุดท้ายอะแต่ระหว่างทางเขาก็มีเก็บของเขาตลอด
อืม อืมอืมอืม
เออแต่ถ้าถามว่าตอนนั้นแบบทำไมถึงเออทำแล้วได้คะแนนออกมาดีก็แค่แบบรู้สึกว่าเออตั้งใจทำแล้วแบบอย่างตอนนั้นเราก็คิดนะว่าเอออาจารย์เขาอยากเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าอาจารย์ให้โจทย์อะไรก็คืออยากอยากได้แบบนั้นแหละ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าแต่เราก็มองว่าตอนเด็กเราอาจจะ ขยันไปหรือเปล่าบางทีอาจารย์เขาต้องการแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรบ้างวะที่รู้สึกว่าทำเกินเบอร์ไปมากตอนย้อนกลับไปดูตัวเองในอดีตอะเอามาจากโปรเจกต์หนึ่งก็ได้เล่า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 
ตอน มันจะมี มันจะมีความโรคจิตที่จริงๆอาจารย์แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งมันจะมีโปรเจกต์อันนึงทำโมเดลโทรศัพท์เว้ย
เอ้ยจำ
คือแบบ คือถ้าเกิดไปดูงานทุกคนนะแล้วมาดูงานเรานะงานเราจะเหมือนกับเอาโมเดลนั้นที่ซึ่งทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ อะ
เออเออเออ
ไปเคลือบอยู่ในโรงงานเคลือบสีขาวมากริปแล้วหนาสีหนามาก ถ้าถ้าทุกคนรู้เบื้องหลังก็คือ นั่งพ่นเป็นสิบรอบเพราะจริงๆตามหลักการเราก็รองพื้นเทาหนึ่งแล้วก็พ่นสีหลักอยู่ประมาณสองสามรอบ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ด้วยความที่รองพื้นเรารองพื้นสีสีเทาใช่ปะ
เออเออเออ
แล้วเรารู้สึกเราพ่นขาวไปขาวเราแม่งตุ่นเราเราพ่นสิแบบพ่นเยอะมากพ่นจนเคลือบหนาจนแบบมุมที่มันต้องแหลมอะมันเรียกว่าจะไม่แหลมแล้วอะคือมันมีความโรคจิตที่แบบเห็นอะไรออกไปแล้วแบบ
ต้องดีที่สุดเยอะที่สุดอันนี้จำได้
มันยังไม่เป๊ะไม่ได้เออ คืออันนั้นมันเยอะไปนะเอาจริงๆไม่ต้องขนาดนั้น
ย้อน ต้องต้องย้อนนิดนึงว่าเราเรียน Industrial Design คือ Product Design นั่นเองดังนั้นเราก็ต้องทำโมเดลที่เป็น
ใช่
Product ขึ้นมาแล้ว Project นั้นน่ะมันคือการทำโทรศัพท์จากฟอร์มอะไรก็ได้ที่คุณจะเห็นคุณอยากจะได้
ใช่
Luxury หรือ Natural ก็เอาตัวนั้นมาแปลงให้มันเป็นฟอร์มแล้วก็ขัดโฟมขึ้นมาหรือขัดไม้
เออ
เอ็ม ดี เอฟ ขึ้นมาแล้วก็มาทำสี
ใช่แล้วแต่
แล้วก็ตอนนั้นน่ะมันเป็นโมเดลช่วงปีแรกๆที่เราทำดังนั้นน่ะสีมีสิบกระป๋องอะค่ะก็พ่นสิบกระป๋องเอาเอาให้เอาให้วิงเอาให้แวบก็คือเป็นความบ้าที่สองชั้นไม่พอ
อืม ใช่ อืม คือเออ
สำหรับเราต้องห้าบวก
คือพ่นยันเกือบเช้าอ่ะเอางี้แล้วกัน
ก็ดูว่าเป็นคือดูแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมให้งานที่หลุดมือออกไปมัน มันไม่เรียบร้อยอย่างนี้เปล่าวะกิฟใช่ไหม
เออมันอันนี้คือแบบเหมือนตามมาตรฐานที่ตัวเองอยากให้เป็นแล้วกันไม่ใช่ว่าเราคือตอนเราทำอ่ะเราไม่ได้คิดนะว่าเอ้ยงานเราเดี๋ยวจะดีสู้เพื่อนไม่ได้คือมุมเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในหัวนะคือเราก็แค่แบบมาตรฐานว่าเอ้ยฉันยังไม่พอใจในแบบที่แบบตัวเองชอบมันมันอาจจะแล้วแต่ว่าถ้าใครอินกับสิ่งไหนมากๆอ่ะมันก็น่าจะทุ่มเทกับมัน
ตอนเรียนอินในวิชาขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอน ตอนเรียนอินก็คืออินแค่เรื่องเรียนนั่นแหละแล้วแบบสังคมสังคม <laughs> พ้องเพื่อนอะไรก็คือแบบเดี๋ยวไปกินแบบเพื่อนมันก็จะแบบชอบเพื่อนพี่ชวนไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมแล้วก็
เออเออ
ยังไม่ไปโมเดลยังไม่เสร็จ
สังสรรค์ยามค่ำคืนไม่เจอเพราะว่าไม่เสร็จแต่ถ้าเกิดเสร็จก็จะมาแต่ว่าความ
เออ แต่ก็คือมันไม่เคยเสร็จไงเพราะว่างานเรามันเสร็จเช้าก่อนส่งอยู่แล้วปกติทุกคนก็จะรู้กัน
แต่การเสร็จเช้าเป็นเพราะว่าอยากทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ให้สิ่งนั้นพอใจเราแต่พอมาเรียนมหาลัยอะ
ใช่ อืม
ปีแรกที่เรียนอะ เกก็ top top ในเรื่องของ skill คือทำอะไรมาก็สวย ลงสีมาก็งาเออทำอะไรแม่ง top ไปหมดอะ แต่อย่าลืมว่าตอนปีสามปีสี่หรือปีห้าขึ้นไปอะเราก็เรียนเรื่อง thinking skill ก็ได้คะแนนดีอีกเหมือนกันนะกิฟ
เราแค่มองว่ามันมันไม่ใช่ว่าแยกซ้ายขวานะว่าเรียนเก่งหรือเรียนรู้ เราแค่คิดว่าเรียนรู้อ่ะมันน่าจะเป็นแบบตอน process ที่เรากำลังเหมือน develop ตัวเองอ่ะ คือเรียนรู้มันคือ on process แล้วพอสุดท้ายเรียนรู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายผลลัพธ์อ่ะคือเรียนเก่ง
อืม
เรียนเก่งอ่ะคือ
อืม
result ที่ที่ทุกคนตัดสินแล้วกัน
อืม
เหมือนคนเอาคำนี้มาครอบการเรียนรู้ที่แบบสมมติเราผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่แบบโอ้โหหลายชั้นหลายซับซ้อนใช้ความพยายามสูงมากเลย
อืม
ฉันเรียนรู้ทุกอย่างแบบอ่ะถ้าแบบย้อนเป็นเรื่องเมื่อกี้เรียนรู้การพ่นสียังไงเรียนรู้การขัดโมเดลยังไงหรือว่าเรียนรู้วิธีการคิดยังไงเราเราเรียนรู้กับมันตลอด
เออเออเออ
process นะเนี่ยคือการเรียนรู้ละทุกครั้งที่เราทำอะไรเราก็แม้จะพลาดหรือไม่พลาดมันเรียนรู้ตลอด
เออเออเออ อ่าฮะ
เออแต่พอสุดท้ายปุ๊บผลมันออกมาดีคนก็เอาคำนี้มาครอบว่าผลดีก็คือเรียนเก่ง
เรียนเก่ง
ไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเพื่อนเราอ่ะคนที่เขาก็เรียนรู้เหมือนเราอ่ะแล้วผลเขาแค่สุดท้ายเขาอาจจะพลาดแล้วแก้ไม่ทันอ่ะเขาจะเรียนไม่เก่งนะมันไม่ใช่มันตัดสินไม่ได้
หรือแม่ง หรือแม่งแม่งก็สังสรรค์อยู่แล้วก็ไม่มีเวลาทำโมเดลแล้วก็ drawing ไม่ครบงานไม่ครบแม่งโดนหักคะแนนจริงๆมาก็ก็ก็เรียนรู้มาตลอดทางเหมือนกัน
เขาก็เรียนรู้ในอีกมุมหนึ่งคือเราอะแค่เรียนรู้ในเรื่องเรียนแต่เพื่อนเราที่แบบไปหาไปสังสรรค์แล้วเขาก็ไปเรียนรู้เรียนรู้สังคมได้สังคมได้การเข้าร่วมสังคมกับคนอื่นมี connection นู่นนี่นั่นซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งว่าเราอะสนใจจะเรียนรู้อะไรแค่ตอนนั้นน่ะเราโฟกัสกับเรื่องนี้และเรื่องเนี้ยถูกครอบหรือถูกตัดด้วยคำว่าเรียนเก่งจากเกรดที่ออกมา
เออ อืม
มันมีตัววัดไงแต่ถ้าเกิดสมมติเธอเข้าสังคมเก่งใครจะมาบอกว่าคุณเป็นเด็กเรียนเก่งอ่ะเพราะมันไม่ได้มีตัววัดอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออมันแค่นั้นเลยแค่ว่าเราสนใจอะไรแต่ถ้าตอนนั้นเราโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลัก
อืม เราไม่ได้ certificate จากการรู้จักรุ่นพี่มากมายแล้วก็บอกว่าวันนี้ได้ทะลุ
ใช่
mission ไปแล้วสามสิบอีเวนต์ค่ะทุกวัน
เออ ใช่มันเป็นแบบ soft skill ที่ไม่มีอะไรวัดได้ซึ่ง
เออเออเออ
มันไม่ได้ผิดที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนที่มาใน way นั้นเรา success มีเยอะมากมีเยอะมากจริงๆซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าเออเราพลาดที่เราไม่ได้เข้าตรงนั้นด้วยซ้ำ
เหมือนเราจบมาแล้วเราก็ค้นพบว่า
เอออะไรวะ
connection หรือการรู้จักคนเยอะหรือเขารู้จักเรา
มันก็สำคัญ
สำคัญไม่ต่างกับเกียรตินิยมที่เราได้มา
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติ connection เยอะแล้วกลวงก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นึกออกว่า
เจ้าคิดเจ้าแคท เรียนรู้กับเรียนเก่งต่างกันยังไง อันนี้คือถามแทนน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ว่าเวลาที่มีคนเดินมาบอกเราว่าเรียนให้เก่งสิเรียนให้เก่งสิแล้วก็บอกว่าเราไม่อยากเรียนเก่งเว้ยเราไม่อยากเรียนเก่งอย่างเงี้ย ดังนั้นคือถ้ามันมีสองคำนี้เรียนรู้กับเรียนเก่งมัน
อืม
สองคำนี้ในมุมมองของแกเองมันเป็นยังไงบ้าง
สำหรับเราเหรอเราเราขอนิยามก่อนว่าสองคำนี้คืออะไรแล้วกัน
อืมอืมอืม
คือ คือเราอะรู้สึกว่าเรียนรู้อะมันคือเกิดขึ้นตลอดเวลามันเหมือนแบบ On the process อะเราจะเรียนรู้ทุกกระบวนการเกิดการเรียนรู้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดหรือเรื่องที่สำเร็จ
อืม
ว่ามันทำได้ตามเป้าเราหรือเปล่ามันก็คือเรียนรู้เรียนรู้ว่าอันนี้ผิดเรียนรู้ว่านี้ถูก
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งเนี้ยเรียกว่าเรียนรู้มันเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการแล้ว
อืม
แต่เราบอกว่าเรียนเก่งเนี่ยมันคือผลลัพธ์สุดท้ายที่เรามาจัดด้วยเอาคำคำหนึ่งมาครอบ
อืม
ว่าเรียนเก่งเนี่ยก็คือถ้าสมมุติอ่ะเรียนเรียนเรียนมาเราได้เกรดเท่านี้
อืม
เกรดตัดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up
อืม
เรียกว่าเรียนเก่งคนอ่ะ
อืม
เอาช่วง rank ของมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมานิยามว่าอันนี้คือเรียนเก่ง
อืม
ถูกป่ะแต่จริงๆอ่ะโดยการศึกษาแล้วอ่ะเขาไม่ได้มีใครมารู้ไงว่า process ก่อนเรียนเก่งอ่ะมันก็มีเรียนรู้เกิดขึ้นหรือเด็กบางคนมี process การเรียนรู้ดีมากเลยระหว่างทางดีมากแต่เขาแค่อาจจะผิดพลาดหรือว่าอะไรที่แบบไม่ได้ achieve ถึง แปดสิบ up เขาก็เลยกลายเป็นเด็กเรียนไม่เก่งเหรอเป็นเด็กเรียนไม่เก่งนี้
มันก็คงไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่มันตัดตัดสินไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบสำหรับเด็กๆที่แบบมีคนบอกว่าอุ้ยอยู่ต้องเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแค่คำคำนึงที่มาแบบตัดสินเราอะเราอาจจะไม่ต้องสนใจเลยก็ได้อะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยคุณเรียนไม่เก่งมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือเราเราไม่เรียนเรียนไม่เก่งแต่เราก็เรียนรู้ process ทุกอย่าง
อืม
เออเราแค่ถามตัวเองว่าเอ้ยจากสิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นตอบตัวเองก็จบ
เราก็บอกน้องเราเหมือนกันว่าไม่ต้องเรียนให้เก่งก็ได้นะแต่เรียนให้รู้เรียนให้รู้แล้วเอาตัวรอดได้เพราะว่าลึกๆแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเขาสนุกกับการเรียนรู้แล้วเรียนให้รู้อะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำสิ่งนั้นจนเก่งได้อยู่ดี
ใช่ก็ให้เรียนรู้สักอย่างคือสมัยนี้เรามองว่ามันมันต้องเรียนกว้างๆด้วยและมันก็ต้องหยิบอันที่เราชอบที่สุดในกว้างๆนั้นอะลงลึก
อืม
ลึกให้ได้แบบเป็น expert ด้านนั้นไปเลยเราถึงจะแตกต่างเนอะปะถ้าเราแบบกว้างอย่างเราอ่ะเราจะเป็นเด็กแบบเป็นเป็ดอ่ะที่แบบเรียนเรียนได้ไปหมดเลยแล้วเกรดก็มาเฉลี่ยเอออยู่ในจุดที่ดีไปหมดเลยแต่สุดท้ายอ่ะจะถามว่าเรา expert ด้านใดด้านหนึ่งพอมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรายังตอบตัวเองได้ไม่ชัดเลยว่าฉัน expert ด้านด้านไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันความที่เราอยากจะลึกอะไรมันต้องเป็นสิ่งที่เราสนใจแล้วเราแบบเฮ้ยอยากจะลงลึกกับมันอะไรเงี้ยแต่โดยโดย nature ที่เราเรียนมาทั้งชีวิตมันแบบด้วยหลักสูตรหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็คือถูกอัดมาให้เรียนสมมติฉันต้องเรียนสิบวิชาในหนึ่งเทอมอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเราไม่ได้เวลาไป concentrate เลยเพราะว่าไอ้นู่นก็มาอีกแล้วไอ้นี่ก็มาอีกแล้วแต่ว่าเราเราเข้าใจว่าการที่เขาต้องปูมาสิบวิชาอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อให้ทุกคนได้ลองทดลองกับทุกอย่างอย่างจริงจังแต่ถ้าใครอยากจะลงลึกอ่ะมันต้องหาเวลาว่างของตัวเอง
ไปทำการบ้านของตัวเอง
ไปเรียนเพิ่มเองใช่
เรียนไม่เก่งได้คะแนนไม่ดี
อืม
แต่เรียนรู้ได้ดีนะ
อืม
จะดีลกับพ่อแม่ยังไงปู่ย่าตายายพี่ป้านะอาที่แสนจะเอาใจช่วยว่าหนูจ๋าเป็นเด็กเรียนเก่งๆนะจ๊ะชีวิตจะได้ดีอย่างเงี้ย
อ่าคือวิธีอันอันนี้เรามาคิดตอนเราโตอะนะ เรื่องตอนเด็กเราก็เป็นเด็กมาตามตามที่เขาบอกให้เป็นนะเนาะก็
เออ
สำหรับเราอะเราว่าพ่อแม่ยุคนี้ค่อนข้าง open นะด้วยความที่เขารับสื่อค่อนข้างเยอะแล้วอย่างคนวัยเราก็เริ่มเป็นพ่อแม่ถูกปะเออเรารู้สึกว่าโลกมันกว้างขึ้นแล้วการคุยกันของของลูกเองอะที่ไปบอกพ่อแม่ว่าหนูอะมีเป้าหมายอย่างงู้นอย่างนี้มันน่าจะตอบได้ก็คือวิธี
อืม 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 อืม
solution ที่อยากให้ให้เด็กๆลองก็คือลองแบบตั้งเป้าว่าตัวเองจะคุยอะไรกับพ่อแม่ เขียนออกมาเป็นสามข้อหรือสองสามหัวข้อที่ตัวเองคิดไว้ก็ได้ว่าเฮ้ยถ้าเราโดนคอรหาว่าฉันทำไมทำอะไรอยู่ไม่ตั้งใจเรียนเกรดไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
ก็เอาเลยเขียนแผนสักอันหนึ่งให้มันดูจับต้องได้นะ
เออเออ
ที่ที่แนะนำว่าให้ลองเขียนเพราะว่าถ้าเราพูดลอยๆอ่ะบางทีพ่อแม่เขาจะพูดกลับมาทันที่แบบเรายังพูดไม่ทันอ่ะไม่ทันพ่อแม่นึกออกปะ
เออ เออ เออ
เขียนกระดาษ เอ สี่ สักใบหนึ่งวาดว่าตัวเองอยากได้อะไรแผนว่ายังไงเราลองนั่งคิดตกผลึกกับมันนะเพราะจริงๆถ้าเราพูดไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับจับต้องก็ไม่ได้
เออมันเหมือนข้ออ้างใช่ไหมเออ
จุดจุดจบตรงไหนก็ไม่ได้ใช่เหมือนเขาอ้างแต่ถ้าเกิดเรามีเอกสารเป็นหลักฐานขึ้นมาสักแผ่นแล้วแม่หนูคิดมาแล้วว่า
เออเออเออ
หนูอะมีเป้าหมายอย่างนี้แล้วหนูชอบแบบนี้มากเลยหนูมี passion กับมันแบบโหสุดๆเลยว่าอันนี้หนูต้องทำได้ดีแน่เลยถ้าถ้าสมมติว่าพิมพ์เป็นแม่พิมพ์จะรู้สึกไงกับลูกที่เดินถือกระดาษไปหนึ่งหนูมีฝันแบบเนี้ยเออ
เออ เออชื่อซื้อซื้อเล่นเล่นเกมไปเลย
ใช่ มันก็จะ
อยากทำอะไรทำ
มันก็อาจจะแบบมีเขาก็จะเปิดใจมากขึ้นเพราะว่ามันมันรู้สึกถึงความจริงจังของเด็กคนนั้นไม่ใช่แบบอ๋อ
กำลังมองว่า
เบาๆอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราเป็นพ่อแม่เรารู้สึกปลอดภัยว่าลูกเราจะมีอนาคตที่ดีจริงๆแล้วที่เขาชอบแบบทำไมเล่นแต่เกมไม่ไปอ่านหนังสือ
อืม อืม
ทำไมออกไปหาเพื่อนอีกแล้วไม่ไปเรียนพิเศษทำไมทำสิ่งนี้แล้วไม่ทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยความคาดหวังของพ่อแม่ก็คือว่าการมั่นใจว่าลูกจะมีอนาคตที่ดีและอนาคตที่ดีเริ่มต้นจากอะไรก็เริ่มต้นจากการเรียนเก่งและมีเกรดที่ดีมันก็จะสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาเชื่อได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกเดินมาบอกว่าแม่ไม่ต้องกลัวมีเป้าหมายนะแล้วทำสิ่งนี้ได้ดีและกำลังทำสิ่งนี้ต่อไปและการเล่นเกมหรือการออกไปเจอสังคมหรือการไปเรียนรู้โลกกว้างอื่นๆก็ตอบสิ่งนี้ได้เหมือนกัน
อืม ใช
แม่ก็จะสบายใจขึ้นแม่อาจจะเพิ่มเงินในการเติมเกมให้ก็ได้
่ เหมือน ใช่เหมือนเหมือนเราพยายามเซตเป้าหมายให้แม่มีเป้าหมายเดียวกับเราอะ
เออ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 
เออเข้าใจปะ ถ้าเราเซตเป้าหมายเขากับเราให้ตรงจูนให้ตรงกันได้อะเราว่า direction ที่จะพาเดินไปถึงอะมันน่าจะไปได้ง่ายแล้วก็จะไม่มีปัญหาด้วยแต่ว่าต้องใช้ความพยายามในการคุยนะคุยกับคนในบ้านมันยาก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ดีคือมันคือการเซตเป้าหมายให้ให้เราอะยังไม่ตรงกันก็ได้แต่ขอให้เขาได้มีโอกาสเห็นเป้าหมายที่เรามอง
ใช่มันอาจจะไม่ใช่สุดท้ายของชีวิตเด็กนะแต่หมายถึงว่าคิดได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเออว่าทำเพื่ออะไร
ก่อนว่าเป็นยังไง ใช่ เออมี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 จุดเริ่มต้นในการคิดแบบนี้ค่ะแล้วเราจะได้ประคับประคองเป้าหมายให้เป้าหมายของเรากับเป้าหมายของแม่มันมันเบรนกันได้แม่
มันตรงกันหน่อยอืม
แม่จะได้ไม่ต้องยึดเป้าหมายของแม่เป็นเป้าหมายของแม่แล้วเป้าหมายของแม่มายัดให้เรา
มันกันจูน ใช่เพราะบางทีเราว่าผู้ปกครองอยากให้เด็กสื่อสารนะ บางบ้านอะผู้ปกครองสื่อสารฝ่ายเดียวเลย ซึ่งจริงๆแล้วอะเด็กเขามีอะไรในใจเยอะมาก
อืม
แต่เขาแค่เออเดียวแม่ก็พูดกลับมาแล้วอะแล้วแล้วจะยังไงอะมันก็ต้อง
อืม
คือทางผู้ปกครองก็ต้องควรจะแบบ
เปิดรับเปิดฟัง
เออเปิดรับแล้วก็นิ่งที่จะฟังลูกอะไรอย่างเงี้ย
สร้างสภาพแวดล้อมให้ลูกกล้าที่จะเล่าด้วยนะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของทั้งคู่แล้วกัน
อืม หุย โคตร
ถูกไหมมันก็ถูกต้อง
โคตรรัฐมนตรีการศึกษา
พร้อมมีลูกแล้วค่ะ
แต่ว่ายังเปิดรับพ่อของลูกอยู่นะคะ
อันนี้ข้ามไปก่อน
ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่ episode หน้า เจ้าคิดเจ้าแคส หัวข้อวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราคุยกับกิฟมาตลอดว่า เฮ้ย เพื่อนเราเป็นคนเก่งอะทำไมมันเก่งขนาดนี้อย่างเงี้ย เรารู้เลยว่าใจใจหลักใจความสำคัญของคนเก่งก็คือสำหรับกิฟนะ มันคือความขยันแล้วก็ความรับผิดชอบและความตั้งใจทำในสิ่งนั้นให้ให้ได้อย่างที่ที่ตัวเองอยากเป็น เมื่อเราขยันและรับผิดชอบและตั้งใจกับสิ่งนั้นมันทำให้เกิดการพัฒนาค่ะ พอเราพัฒนาทุกวันยังไงเราพัฒนาในเรื่องเดิมๆมันก็มีโอกาสเก่งขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นคือนิยามความเก่งของเรา เราอาจจะหมายถึงว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้น แล้วมันอาจจะไม่ได้มีแค่มิติของคะแนนอย่างเดียวที่บอกว่าเราเก่ง มันมีมิติของเราจากข้างในด้วยว่าเราสามารถ เห็นพัฒนาการของตัวเอง เราสามารถบอกว่าเออเราทำเรื่องนี้ได้เก่งขึ้นกว่าเมื่อกว่าเมื่อวานนะ เราทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อวานนะ แล้วก็ความน่าสนใจอันนึงคือเรื่องการเซตเป้าหมายค่ะ น่าสนใจมากว่า ถ้าเราเป็นเด็กที่ยังเรียนไม่เก่ง หรือเป็นคนที่ยังทำอะไรไม่เก่งสักทีอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะอยู่ในระหว่างการเรียนรู้นั้นก็ได้ เราอยู่ในระหว่างการพัฒนานั้นก็ได้ ดังนั้นคือเราอาจจะเซตเป้าหมายหรือสื่อสารให้คนที่อยู่กับเรา เช่นคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนว่าเป้าหมายของเรามีแบบนี้นะ แล้วเรากำลังทำแบบนี้อยู่ ดังนั้นระหว่างเนี้ยเราอาจจะยังไม่เก่งได้ในนิยามหรือในความคิดของคนอื่น แต่เราอยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาตัวเองเรื่อยๆเพื่อเป้าหมายนั้น รายการที่จะมาสำรวจความคิดวันละนิดให้คุณฟัง